ฝากกดติดตามช่องสำรองและก็ช่องไลฟ์สดของหนูด้วยนะ ที่ใต้คอมเมนต์เลย
กันเลยนะคะ รอบนี้บวกกันไปเน้นๆอีกแล้วนะทุกคนจัดหนักจัดเต็มกันไปอีกทีหนึ่งนะคะรอบนี้แตกไปทั้งหมด 14,180 นะคะมา
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดีและไม่ปัญญาอ่อนจะได้ไม่ชิบหายกันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับหนูวีนระเบิดอารมณ์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูวีนระเบิดอารมณ์กันด้วยนะจ๊ะวันนี้เรามาเจอกันกับเกม Mahjong Ways นะทุกคนวันนี้มากันด้วยทุน 4,030 นะคะเริ่มต้นที่ไม้ละ80นะคะ มาปุ๊บเข้าปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคกันไปเลยนะทุกคนไม่ใช่รับโชคสิรับกำไรกันไปนะคะบวกไปรอบนี้นะคะ 1,800 นะทุกคน แตกหนักแตกดีแบบนี้ต้อง PG เท่านั้นนะคะคลิกกันได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนรับรองว่าแตกหนักแตกดีแน่นอนนะคะ ตอนนี้เป็นค่ายเกมที่ฮิตอันดับหนึ่งเลยนะทุกคนคนเล่นเยอะที่สุดนะคะเพราะว่าของเราเป็นเว็บตรงนะคะแตกง่ายถอนง่ายระบบฝากถอนออโต้ 24 ชั่วโมงนะคะทุกคนรอบนี้นะคะบวกกันไปเน้นๆอีกแล้วนะคะ 3,800 บาทนะจ๊ะ ยังไม่เพิ่มนะยังอยู่ที่ไม้ละ80นะคะทุกคน <laughs> ใจเย็นนะยังไม่เริ่ม ส่วนใครที่อยากได้รับโค้ดเครดิตฟรีนะคะติดตามไลฟ์สดหนูวีระเบิดอารมณ์กันได้นะคะวันศุกร์กับวันเสาร์ตี 1ถึงตี 3นะคะแล้วก็อาทิตย์ถึงพฤหัสนะคะตี 4ถึง6โมงเช้านะคะมาร่วมกิจกรรมรับโค้ดเครดิตฟรีกันได้นะคะโค้ดเดียวเราไม่แจกเราแจกให้คนละ3โค้ดกันเลยนะคะ รอบนี้บวกกันไปเน้นๆอีกแล้วนะทุกคนจัดหนักจัดเต็มกันไปอีกทีหนึ่งนะคะรอบนี้แตกไปทั้งหมด 14,180 นะคะมาเพิ่มเยอะขนาดนี้ก็ ยังไม่500 200กันก่อนนะคะ ยังไม่ถึง500นะ ยังไม่สู้นะคะบวกไป200ทุกคน ใครเห็นโพสต์นี้ใครเห็นโพสต์นี้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะช่องหนูวินสามารถติดตามกันได้หลายช่องทางเลยนะคะได้ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และเว็บไซต์นะทุกคน จัดไปเน้นๆอีกเทหนึ่งส่งท้ายนะคะบวกไปรอบนี้นะคะ 5,160 นะทุกคนแตกหนักแตกดีแบบนี้ต้อง PG เท่านั้นนะคะหยุดตามหาเว็บไหนๆแล้วเทใจมาให้เรานะจ๊ะ